สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับต้อมแบ็คแฮมนะครับวันนี้มาเที่ยว สวนทุเรียนมูซันคิงอายุประมาณสัก2 ปีนะครับปีกว่าๆ2 ปีนะครับ วันนี้มาอยู่สวนพิกิตครับอยู่บ้านยางงามนะครับหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ซีพอยต์ฉีดดินแล้วก็ ตัวทางใบนะครับก็มูซันคิงแปลงนี้ปกติยอดเขาจะสั้นนะครับ ในมาดูรอบนี้ยอดเขาจะ เริ่มยาวขึ้นและกว้างขึ้นนะครับ ก็มียอดที่ยาวขึ้นกว้างขึ้นนะครับ ครับเนี่ยครับมูซันคิงเมื่อก่อนใบเขา 3-4 ใบแก่นะครับแต่ตอนนี้ลักษณะทุเรียนเปลี่ยนไปนะครับยอดมีการต่อยาวขึ้นนะครับ ให้ดูลักษณะของต้นมูซันคิงนะครับ อยู่บ้านยางงามนะครับ อยู่จังหวัดชุมพรนะครับ สวนของพิกิตนะครับทุเรียนมีการแตกยอดช้านะครับแต่ตอนนี้เมื่อเราใช้ซีพอยต์ของเราในตอนใช้ประมาณสักรอบ2รอบนะครับก็มีปฏิกิริยาคือยอดเขายาวกว่าเดิมนะครับ ทุเรียนนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในสวนมูซันคิงนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวในสวนกันนะครับวันนี้ขออนุญาตเจ้าของสวน เข้ามาถ่ายทำนะครับเพราะว่าพี่กิตน่าผมก็ น่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ว่า แกก็ได้มีคนดูแลสวนก็คือพี่จี๊ดนะครับที่รับดูแลอยู่นะครับ ก็ให้ดูตอนนี้นะครับเมื่อก่อนยอดก็จะน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูนะครับ ยอดทุเรียนเยอะมากนะครับแล้วก็ยอดยาวครับยอดหา มีการต่อนะครับแล้วก็มีทุกแขนงทุกที่นะครับก็มียอดนะครับ เนี่ยครับ เป็นพุ่มนะครับน่าอีกประมาณสักปี2 ปี2 ปีน่าจะได้รับผลนะครับ ดินที่นี่นะครับก็ก่อนก็ จะมีลักษณะที่พืชไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยกินอาหารนะครับ แต่วันนี้ ดูจากต้นนะครับถ้ายอดเดินอย่างนี้แล้วก็ ลักษณะนี้ครับมีการต่อยอดเดือนหนึ่ง2 หรือ 3 ครั้ง โตเร็วแน่นอนนะครับ ก็ ทุเรียนแปลงนี้ก็ตัดสินใจมาใช้นิวทริแพนของเรานะครับ ครับดูยอดนะครับ ชัดเจนมากเลยครับนี่ครับ อยู่บ้านยางงามนะครับ แล้วก็ติดตำบลนาสักนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ผมก็เริ่มติดตามมาครั้งที่2นะครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยว เราก็จบการเยี่ยมสวนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูกันใหม่อีกใบครับให้ใบมันเรียกว่าให้ใบมันเข้ม ให้ใบมันสุดหรือให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกต้นมีการต่อยอดนะครับทุกต้นมีการต่อยอดทุกต้นเลยครับ จากที่มัน ยอดมันนิ่งนะครับ ต่อทุกต้นนะครับ ตอนนี้ก็ คิดว่าเจ้าของสวนคงจะโอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ